Stand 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 ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดจุดเทียนบวงสรวง บวงเทพเจ้า สวดมนต์ค่ำเช้าถึงคราวระทมทุกทน โอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้นทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว ตายไปชดใช้เวรกรรมจากจรหนึ่งสองสามสี่ โอม อัญเชิญบวงสรวงเทวะเทวาดินน้ำลมฟ้าจงมาคุ้มกาย โอมให้เถิดให้แพ้อาวุธศาสตรามนต์นำชั่วช้าอย่ามาแพ่งพายหนึ่งสองสามสี่เอ้าโอมเฮ้เฮ้โอมเฮ้เฮ้โอมเฮ้เฮ้เฮ้โอมเฮ้เฮ้โอมเฮ้เฮ้โอมเฮ้เฮ้เฮ้โอม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเยี่ยม ทีมเชียร์ลีดเดอร์ชาติสีฟ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับ รีบเก็บมือ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โรงเรียนเราเราไม่รักใครจะรัก โรงเรียนเขาเขายังรักในศักดิ์ศรี โรงเรียนเราให้เขารักคงไม่ดี โรงเรียนเราโรงเรียนนี้โรงเรียนสุรพินพิทยาเป็นสังคมชั้นสูงที่มีคุณครูหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เขียวสุรพินพิทยา คือน้ำเรียกตามการศึกษา คิดให้รับรู้ผู้วิชา วิทยาฝึกฝนให้สมบูรณ์การฝึกฝนตนเองเร่งรัดความซื่อสัตย์คุณธรรมแสงสูงคือชาติรัฐภาคภูมิกระบูลชุมชนพัฒนา สถาบันชาติศาสตร์ เป็นสัตว์ที่เราทุกนา อีกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ชีวายึดมั่นทุกวันคืนเกียรติจรการกีฬาก็กล้าแข่ง มาอาชีพเราพลิกฟื้นนักเรียนไทยที่ตรง ยั่งยืน ราบรื่นรุ่งเรืองเกรียงไกล เฮ้เฮ้เฮ้ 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ ก็เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายเพื่อหวังให้เป็นหนึ่งความฝัน หวังเธอเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียใจ ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจยินไหม
สีฟ้า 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 โอ้กำกวงเวรกรรมคำสาปแช่ง ทุกหนแห่งเงาตามตามเนื้อหา มึงทำกูซาบซึ้งถึงวิญญา กูจะสาบล้างผลาญทุกชาติไป กูจะสาบล้างผลาญทุกชาติไป
ฉันจะสาปให้เธอเสียใจมีทางกับฉันฉันจะสาป ไอ้ผมถูกสาปเลย รับกรรมที่ทำเอาไว้ให้ความเจ็บ มันสอนอย่าได้ไปทำกับใครไม่ว่านานที่ใดฉันไม่ให้อภัย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สู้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 
ซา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 
สู้สู้สี่ ซี่มาตังกี้มาตังบ้าสีฟ้า นักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ที่เซ็กซี่สู้ค่ะ รับรองว่าเด็ด รับรองว่าเด็ด รับรองว่าเด็ดเด็ดมันเกินร้อยรับรองอร่อยลิ้มรสทดลอง รับรองว่าหนุกมากมายก่ายกองดังกับเมืองวิมาน ดังกับเมืองวิมาน สีฟ้า สีฟ้าได้อีกสายสายได้อีกสีฟ้าได้ได้อีกเด้งเด้งเด้งสีฟ้าค่ะ รีเก็บมือ S U R I N S U R I N สุรินทร์หนึ่งสองสามสี่
แคว้นใด ไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเรา ถึงคำคำเช้า สุขทวี ซับจากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติร้อยเมือง
มีป่าไม้ สม ในนาสดใส โบราณสถานส่งน้ำประเทือง
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย น้ำทอง เป็นที่รุ่งน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมสมสัมพันธ์ ชาติเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ป่าไม้ ส
อ่านะครับจบไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือ